สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กระผมธำมรงค์ ยางพงผู้ดำเนินรายการสกาวดาวว่าววันนี้เราได้เชิญคุณธำมรงค์ ยางพฤกษ์มาให้สัมภาษณ์ หลายคนอาจจะรู้จักแล้ว ในชื่อธำมรงค์ ยางพฤกษ์ผู้ดีดพิณลง YouTube บางคนยังไม่รู้จัก วันนี้เราจะมาคุยกัน ให้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ คุณธำมรงค์ครับ คุณทำอาชีพอะไรครับผม
คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมตั้งใจที่จะเรียนหมอ
ครับผม โอ้ดีครับ หมอฟันทันตแพทย์หรือหมอผ่าตัดครับ
ไม่อะหมอผีหมอผี
โอ้โหอย่าเรียนเลยครับคุณทำหมอผีครับอยากเรียน
ดูแล้วไม่มีโรงเรียนสอนไปไม่รุ่งแน่นอนก็เลย
โอ้อย่าเรียนเลย
เปลี่ยนอาชีพ
อ๋อเปลี่ยนอาชีพเป็นอะไรครับผม
รับราชการ
รับราชการโอ้สุดยอดครับครูทหารตำรวจใช่ไหม
เอาไม่รับราชการจากท้ายซอยไปส่งที่ปากซอย
<laughs> วินมอเตอร์ไซค์ครับผมท่านผู้ชมวินมอเตอร์ไซค์และรายได้ดีไหม
ก็คนไม่ค่อยมีครับช่วงนี้โควิดคนก็กักตัวอยู่ในบ้านแล้วก็ work from home เป็นส่วนใหญ่
ครับ อ๋อแล้วตรงนี้ต้องมีอาชีพเสริมสิครับงี้
แน่นอนรายได้ตรงนี้ไม่มีเราก็ต้องมีอาชีพเสริม
อ๋อทำอะไรครับ
แล้วก็ไปเปิดร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์
โอ้สุดยอดครับสุดยอดดีมากเลยครับ
ใช่ครับอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์
ครับมี อ๋อครับจะไปหาที่ไหนได้นะครับงี้
ถ้าอยากเจอสี่แยกไฟแดงครับไปที่สี่แยกไฟแดงเลย
สี ครับครูอุปกรณ์อะไรครับเนี่ย
นะพวงมาลัยนะพวงมาลัยนะครับ
โอ้
ขายพวงมาลัย
พวงมาลัย
พวงละยี่สิบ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 
มาลงเนี่ยสุดยอด
ก็ทำไปได้ได้สองอาทิตย์
อ่า
อากาศร้อนไม่ไหวต้องเปลี่ยนอาชีพแต่โชคดีมีมีคนแนะนำให้มาเล่นที่
ครับ อ่า โอ้โอ้ดีครับเล่นที่
เล่นที่นี่ดีครับผมบอกให้เล่นที่นี่ดี
ใช่ใช่ครับ ครับผม
เมื่อสองสามวันก่อนนี่ก็โอ้โหจังหวะดีมากเลย
อ่า
นี่แถวแถวเนี่ยขึ้นพวดพวดเลย
โอ้โหราคาเหรอครับ
ประจอมปลวกขึ้นพวดพวดเลยไม่รู้ใครเอาผ้าสามสีไปพันไว้
โอ้โหดีไม่จุดธูปอธิษฐานด้วยครับ
เพราะว่าเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยก็เพิ่งขายได้ไป
โอ้โหรวยเลยสิครับนั่น
ครับ ก็ได้กำไรงามเลยล่ะ
อ้าว
ครับ
ได้เป็นกอบเป็นกำครับเป็นที่ที่ดิน
ที่เช็ดเท้าอะ ที่นี่ที่เช็ดเท้าครับ
งี้คุณธำมรงค์ก็เป็นลูกครึ่งไทยอีสานนะครับก็แสดงว่าต้องพูดภาษาอีสานได้ใช่ไหมครับได้เลย
เอางี้เอางี้เอางี้
ครับ
พี่พูดภาษาอีสานมาแล้วผมจะแปลเป็นภาคกลางให้
ครับได้เลยครับ
อ่า
เอาคำแรก อีพอ
พ่อ
อีแม่
แม่
อีแม่อยู่เถียงหน้า
แม่เถียงอยู่กันนาแม่เถียงอยู่กันนา
เฮ้ย
อ่าทีนี้ผมจะพูดภาคกลางแล้วก็พี่ก็ตอบมาเป็นภาษาอีสาน
กระจิ้งจกขี่เกียม
จิ้งเหลน
ขี่โก
จิ้งก่า
ขี่กระป๋อม
จิ้งจกเดินเดินเดินกิ้งก่าวิ่งวิ่งวิ่งจิ้งจกเดินเดินเดินกิ้งก่าวิ่งวิ่งวิ่ง
ขี่เกียมยางยางยางขี่กระปอมแลนแลนแลนขี่เกียมยางยางยางขี่กระปอมแลนแลนแลน
อ่ะอีกอีกคำหนึ่งคำหนึ่งสุดท้ายสุดท้าย
ครับผมอีกคำได้ครับได้
จิ้งจกเกาะขอบหน้าต่างกระโดดลงไปในน้ำคำกระจาย
อืม
อ่า
ขี่เกียมเกาะปองเอี่ยมโตนลงน้ำขี่สี่ฟงดงครับ
ฟงดงนี่อะไร
ฟงดงนี่กระจายครับ
อ๋อ
น้ำกระจายฟงดงครับ
กระจาย ฟ่งดง
คุณธำมรงค์ครับ จุดเริ่มต้นในการเรียนพิณของคุณคืออะไรครับ เริ่มศึกษามาตั้งแต่ตัวเท่าไหร่ครับ
ผมศึกษาพิณตั้งแต่ตัวเท่านี้
โอ้ยหมานะครับ คุณธำมรงค์ครับ
ไม่ฮะ นอนฟังพิณแล้วเวลายืนขึ้นก็สูงขนาดนี้
อ๋อ ครับนึกว่าตัวคนเดียวเป็นหมานะครับ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นช่วงที่กลับไปเยี่ยมตากับเยี่ยมยายที่อีสาน
อ๋อครับผม
แล้วตาผมก็เป็นมือพิณผมก็ได้ไปได้ยินเสียงตาเขาดีดพิณ
อ๋อไม่ได้ยินเสียงพิณครับ
เป็นพิณโป่งตาเขาทำเอง
ครับ
ไปได้ยินเสียงเขาดีดพิณลายพื้นบ้าน
พื้นไม้นี่พื้นลายไม้สวยไหมครับ
อ่าใช่เป็นลายไม้สวยมากเอากระดาษทรายมาขัดให้เรียบๆนะไอ้แลกเกอร์ลงนะเงาแวบ
ครับโอ้
ไม่ใช่
ครับผมครับครับ
ลายพื้นบ้านไม่ใช่ลายไม้หรือลายพื้นบ้าน
ครับคำคำแย่เล่นครับ
มันเป็นว่าเหมือนเพลงพื้นบ้านสมัยก่อนต้องใช้ทักษะในการฟังมากๆเลยหลับตาฟังจินตนาการนี่ลูกไหนต่อยน้อยๆน้อยๆน้อยๆแล้วก็หาเสียง
ครับ อ๋อ ครับ
ใช้วิธีการ หลับตานะครับหลับตาฟังแล้วก็หาเสียง
ครับ อ๋อเบอร์ไหนครับ
เบอร์สี่เบอร์สี่อะ
โอ้คำถามต่อไปครับคุณธำมรงค์ครับใช้ทักษะในการฟังแกะเพลงหาโน้ตดนตรียังไงครับผม
เป็นการเล่นๆขำๆนะครับ
<laughs> ครับผมครับครับ
ทักษะการฟังเสียงเนี่ยผมจะเล่าให้ฟัง
ครับผมครับ
ดนตรีไม่มีอะไรครับสูงกลางต่ำ
ครับ อ่าครับสูง
สูงกลางต่ำอาจจะไม่แค่นี้นะครับสูงกลางต่ำ
ครับ แล้วถ้าอย่างนี้ครับ
อ่ะถ้าอย่างนี้สูง
นี่ครับ
อย่างนี้กลาง
อย่างนี้ครับ
อ่ะต่ำสูงกลางต่ำ
ครับ
สูงกลางต่ำ
เขย่าปุ๊บ
แทงปั๊บเหรอเฮ้ย
ดนตรีหรือเปล่าครับคุณธำมรงค์
มันจะไม่เป็นดนตรีนะ
นี่เราพูดถึงดนตรีนะครับ
มันไม่มีเขย่า
ครับ
กลางจะไม่ค่อยมา
ไม่ค่อยมานะครับ
ดนตรีสังเกตดูครับ
ครับ
ถ้าเราแกะเพลงไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะฟังเพลงเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสูงกับต่ำ
ครับ ทำไมล่ะครับ
อ่าดนตรีเนี่ยจะมีสูงกับต่ำนานๆจะออกมากลาง
นานๆจะออกกลาง ทำไมล่ะครับคุณธำมรงค์
ถ้าพูดถึงดนตรีอะ
ครับ
พูดพูดถึงดนตรีฮะ
ดนตรีนะครับ
มันส่วนใหญ่จะสูงกับต่ำ
ผมงงๆอยู่ครับผม
กลางไม่ค่อยมา
ครับไม่ค่อยมา ครับผมคุณธำมรงค์มีวิธีการฟังอย่างไรครับ
มีวิธีการฟัง
ครับ
วิธีการฟังเทคนิคการฟังให้ฟัง intro เวลาแกะเพลงนะครับหัดใหม่ๆเนี่ย เราตั้งสายพิณให้ถูกกัน
ครับผม
ให้เป็นคีย์เดียวกันกับเพลงที่เราต้องการแกะ
ครับ
จากนั้นฟัง intro intro ที่สำคัญการฟัง intro ต้องใช้สมาธิ
ใช่
เอาเทปมาวางตรงกลางนะครับเวลาผมฝึกเทปมาวางตรงกลาง
สูงมากครับ
เงียบเลยตั้งใจแน่วแน่ใช้หูฟังนะครับฟัง
ครับ
intro เลยถ้ามีเพื่อนนะครับเพื่อนนักดนตรีมานั่งแกะเพลงด้วยกันเนี่ยเราต้องบอกเพื่อนว่าเฮ้ยช่วง intro ขึ้นเนี่ยอย่าคุยนะให้เสียงมันเบานะ
อ่า ครับ
แต่ส่วนใหญ่นักดนตรีที่จะมานั่งล้อมวงฟังแกะเพลงด้วยกันน่ะเขาจะเงียบเองโดยอัตโนมัติอ่ะเขาจะรู้ตัวพอ intro ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย intro ขึ้นมากริ้งเนี่ยหูเราฟังแล้ว เฮ้ยกริ้งแรกเนี่ยเฮ้ยคีย์อะไร
จริงเลย
นะ คีย์อะไรเราดูฟัง
ครับ
บางคนทักษะดี
ครับ
intro ขึ้นมากริ้งแรกเนี่ยรู้เลยว่าเฮ้ยสูงหรือต่ำอ่ะ
ครับ โอ้ดูขนาดนั้นเลยครับ
บางคนประสบการณ์น้อย ไม่มั่นใจว่าคีย์อะไรต
ทำไงค้รับ
องหยิบเทป เอามาข้างๆหูแล้วก็ตะแคงนิดนึง
หยิบขึ้นมา หยิบทำไมครับ เพื่ออะไรครับ
เอาตะแคงให้ให้ลำโพงมันเข้าหูชัดๆไงที่ลำโพงมันไกลจากหูฟังไม่ถนัด
อ๋อ เขาเรียกอ๋อเอียงนะครับครับ
หยิบขึ้นมาตะแคงนิดนึง อ่าให้พอได้ยินเสียง ฟึบแล้วก็วิเคราะห์เอ๊ะสูงหรือต่ำ
ครับ
นะ ถ้าเรามั่นใจต่ำแล้วก็แทงต่ำ
แล้วแทงอะไรครับคุณธำมรงค์ครับ
ไม่ใช่
แทงอะไรครับ
หมายถึงว่า แทงฟันธงไปเลยเนี่ยคีย์เนี่ย
อ๋อฟันธงลงไป
ต่ำแน่นอนนะเล่นเสียงต่ำ
อ๋อ ครับว่าคีย์อะไรครับครับ
นะ เล่นเสียงดนตรีในโน้ตเสียงต่ำบางคนก็
ครับ อ๋อครับ
เขาไปฟังให้เสียงสูง
ความเห็นไม่ตรงกัน
แล้วก็เล่นเสียงสูงก็สูงนะครับความคิดก็จะต่างกัน
ครับ ครับไม่ตรงกันแล้วครับผม